วันนี้นะครับก็อยู่กับผมโลโกส และวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Space Flight Simulator เหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นภารกิจการสร้างดาวเทียมนะครับ สร้างดาวเทียมแล้วก็ยิงออกไปนอกอวกาศไม่ใช่ยิงออกไปนอกอวกาศ ยิงขึ้นไปบนวงโคจรโลกนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มสร้างกันเลย อย่างแรก เฮ้ย ลืมบอกไป ผมซื้อแพ็ค Infinity มานะ ตั้ง ยี่สิบเก้า บาทแน่ โอเค อย่างแรกเราก็จะทำเป็นฐานส่วนล่างนะครับ เอาสักห้าเครื่องยนต์พอนะ เป็นเครื่องยนต์ Hawk Engine นะครับ โอเค จากนั้นก็เติมเป็นถังเชื้อเพลิงแบบขนาดยาวสุดลงไปนะครับ แบบธรรมดาแบบสี่ช่อง คนขี้เกียจก็เปิด Scenery ครับ โอเค จากนั้นก็ จะทักมาเลยนักหนา อัดคลิปอยู่ครับ โอเค แล้วก็ใส่มันเข้าไปเป็น Aerodynamic นะครับ ช่วยให้มันล่อน ไม่ใช่สิ พุ่งขึ้นไปบนอวกาศได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ใส่เป็น Stage Separator ลงไปนะครับ หรือว่าตัวดีดนั่นเอง แล้วก็ใส่เครื่องยนต์ Valiant Engine ลงไปนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่เหมาะสำหรับใช้ในอวกาศ ใส่ไปสักสามตัว โอเค ครั้งนี้มันก็จะใหญ่หน่อยนะ ที่ทุกคนสงเผื่อบางคนสงสัยนะทำไมอยู่ดีๆมาสร้างดาวเทียมทั้งที่มีเยอะแล้ว คือผมได้ข่าวว่ามันมีไทยจะยิงดาวเทียมขึ้นไปบนอวกาศใช่ไหม ดาวเทียม ที อ สอง ผมก็เลยอยากจะมาทำบ้าง ถึงผมจะมีดาวเทียมเยอะแล้วก็เหอะ แล้วก็ใส่มันเข้าไป อยากให้เกมนี้เพิ่มระบบ electric กลับมานะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบโซลาร์เซลล์มีประโยชน์สักทีอ่ะ จากนั้นผมก็จะใส่เป็น separator นะครับ แล้วก็ใส่เป็น fairing ก็คือตัวครอบนะครับ นี่ผมชอบใส่แบบนี้ แปะมันลงไปนะครับ ถ้าดูแนวข้างนอกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียว จากนั้นก็ใส่เป็นตัวครอบแบบนี้ลงไป เดี๋ยวต้องลองสร้างเป็นตัวดาวเทียม เฮ้ย โอเค แล้วจากนั้นผมก็จะแอบซ้อนตัวนี้ลงไป คงไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง โอเค แล้วก็ผมก็จะใส่เป็นคล้ายๆตัวจุดรับสัญญาณแบบนี้ เอ้ย ก็สวยอยู่นะ แต่ถ้าเกิดมันมีแบบใหญ่กว่านี้นะ ผมว่ามันสวยกว่านี้แน่นอน เฮ้ย มันเล็กเกิน ใส่ไปสักชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเครื่องยนต์แบบแอบๆนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็น อาร์ ซี เอส นะครับ นี่ อาร์ ซี เอส จากนั้นก็ติดโซลาร์เซลล์นะครับ ติดมาเลยแบบนี้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันติด เพิ่มมาอีกสักชั้นหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอก จากนั้นก็ติดโซลาร์เซลล์หันด้าน จากนั้นก็นี่น่าจะสวยงามเลยทีเดียวเชียว ลองเปิดดูสิ สวยงาม นั้นก็ใส่อันนี้มาลงไป ชึบ โอเค เนียนมาก ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ลืมไปอย่างหนึ่งสำคัญมาก โผล่นะครับ โผล่กับไอตัว control ควบคุมนั้นก็คล้ายๆกันแหละครับ นี่ เฮ้ย แปลกๆนะ ไหนเราเปิดโซลาร์เซลล์ดิ เออ ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่า อาร์ ซี เอส โดนกิน เปลี่ยนโผล่มาใส่ในเครื่องยนต์อันนี้ดีกว่านะครับ นี่อันนี้ แล้วก็ใส่ลงไป ชึบ โอเค ย้าย อาร์ ซี เอส ออกมาใส่ตรงนี้ ย้าย อาร์ ซี เอส ออก โอเค แปลกๆแล้วมั้งเนี่ย แปลกๆปะ ดูซิมันแปลกๆหรือเปล่า โอเค ใช้ได้ อย่างนี้แหละ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับ ไหนดูซิ เผื่อมีแบบจะเชื่อมต่ออะไรตรงไหนก็ติด docking ไว้สักหน่อยละกันนะ ติด docking ไว้ตรงนี้ละกัน ติดดีไหม ไม่ควร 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 เอานี้ออกแล้วก็กลับด้านดีกว่า โอเค น่าจะสวยงามกว่า เพราะดาวเทียมไม่จำเป็นต้องมีเครื่องยนต์นะ จริงๆอ่ะ โอเค จากนั้นก็ลากมันมาใส่ตรงนี้ โอเค สวยงามตามท้องเรื่องเลยทีเดียวเชียว หรือว่าควรกลับด้านมันดี อืม เป็นอย่างนี้แหละ ดีละ นี่สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ขอหยุดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะสร้างส่วนต่อขยายด้วย ใส่ separator แล้วก็ แล้วก็ใส่ เสียงดังไปไหมเนี่ย ใส่ separator แล้วก็ ใส่เป็น ใส่เป็น อันแบบนี้แล้วกัน ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ใส่เป็น อันนี้สมมุติว่ามีคนอยู่นะ สมมุติ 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 แล้วก็ใส่โซล่าเซลล์ ใส่โซล่าเซลล์ด้วย ใส่ทำไม <laughs> ก็นั่นสิ ใส่ทำไม ก็ใส่ใส่เพื่อ เพื่อความสวยงาม ใส่ อาร์ ซี เอส ใส่สองข้าง ใส่มัน แล้วก็ใส่ probe ลากมันออกมาดีกว่า ใส่ probe ชึบ โอเค สมมุติว่ามีมนุษย์อยู่ในนี้ สมมุตินะ สมมุติว่ามีมนุษย์อยู่ในนี้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสำคัญมาก heat shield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  ใส่มา ชึบชึบชึบ heat shield กับหัว แปะ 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 ปึ๊บ แปะ สวย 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 จากนั้นก็ใส่เป็น ใส่เป็น เอ่ม ใส่อะไรดีอะ ใส่เป็นข้างล่างแล้วกัน เฮ้ย ลืมไป probe หาย เมื่อกี้ไปลบ probe มา ต้องใส่ probe ด้วย ใส่ probe ใส่อันนี้ แปะ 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 แล้วก็ลากคลุมนะครับ แล้วก็ใส่แปะลงไป แล้วก็ใส่ อาร์ ซี เอส อาร์ ซี เอส copy copy ส่วนอันนี้ก็ลาก เก็บมันไป มาจัดการนี้กันต่อ อันนี้เราก็ใส่เป็น อันนี้ไม่ได้ ใส่เป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้ใส่เป็น ใส่เป็นอะไรดีอ่ะ เอาเป็นไหนดีอะ เอาไหนดี เอาไหนดี เอาเป็น เฮ้ย คิดไม่ออกเลย ใส่อะไรดีเนี่ย อ๋อ นั่นไง ร่มชูชีพไง ลืมจนได้ ร่มชูชีพ ร่มชูชีพ ใส่มันเข้าไป จากนั้นก็คลุม คลุมมัน ถ้าได้ยินเสียงเพลงหรือเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ใส่ เฮ้ย จะใส่พอไหมเนี่ย อืม ไม่พอ ติด heat shield ติด heat shield อะทำไงดีอะ อืม ทำไงดีอะ เอาใส่อย่างนี้แล้วกัน ใส่ยังไงดีอะเนี่ย ใส่ ไม่ได้อะ แย่แล้ว งั้นก็ เปลี่ยนเป็น เออไม่ต้องเปลี่ยนละ ใส่ไปอย่างนี้แหละ ใส่เป็นอย่างนี้ไปเลย โอเค ใส่อย่างนี้แหละ เฮ้ย สวยอยู่ โอเค เซฟไปเลย Astro Os Astrus <laughs> ก็ก็ตั้งตั้งไปงั้นเถอะ โอเค จากนั้นก็ถึงขั้นตอนการ ปล่อยยานอวกาศ เฮ้ย ค้างจัดเลย ค้างจัด ค้างจัด ค้างจัดเลยอะ on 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 ten nine eight seven six five เอ้า อ๋อ เฮ้ย เสียงอะไรอะ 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 อะไรอะ กระสวยอวกาศ เออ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 เข้าอะไรแล้วเนี่ย อืม โอเค อย่าไปสนใจ นับถอยหลังใหม่ โอเค ten nine eight seven six five four three two one launch อืดมาก อืดมาก อืด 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 อืดจัด อืดมาก แล้วก็เปิดคูณสามไปเลย โอ้ พุ่ง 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 พุ่งไป พุ่ง โอเค ขึ้นสู่ หกพัน เมตร เหนือระดับน้ำทะเล สิบ กิโลเมตร สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็หัน หัน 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 หันตัวยาน แล้วก็ สี่สิบ กิโลเมตร เหนือระดับน้ำทะเล ปล่อย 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 โอเค หันยาน ยังอืด โอ้ อืดจัด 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 อืดจัดเลย สี่สิบกิโลเมตร ทำ slingshot อืม สี่สิบสองกิโลเมตร ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ยินค่อยไปพากเอา โอเค สี่สิบสามกิโลเมตร สี่สิบสี่กิโลเมตร สี่สิบห้ากิโลเมตร ทำความสูงเยอะๆ จะพอไหมอ่ะ น่าจะพอแหละ เฮ้ย เข้าอะไรอีกแล้ว ปุ่มแต่ละปุ่มนี่มันโอ้โห ช่างเป๊ะ ช่างเป๊ะ ช่างเป๊ะจริงๆ ห้าสิบกิโลเมตร โอเค น่าจะทำ slingshot ได้ ทำ slingshot ทำ slingshot ทันไหมเนี่ย ทำ slingshot ทันไหม ทำ slingshot ห้าสิบกิโลเมตร ห้าสิบกิโลเมตร ห้าสิบสอง โอเค น่าจะได้ละ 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 ห้าสิบห้ากิโลเมตร รอ slingshot หันหัวยานให้ตรงกับวงโคจร ยิง slingshot น่าจะทันนะ ทันไหมเนี่ย ทันแหละ ยิง slingshot สวย โอเค วงโคจรสมบูรณ์แบบ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ ห้าสิบห้าจุดศูนย์ เปิด fairing สวย เปิด อาร์ ซี เอส สักหน่อย โอเค มาทางนี้หน่อยก็น่าจะดี เพื่อทำให้วงโคจรสมดุลกัน ทางไหน ทางไหนที่มันทำให้ยานแบบ เคลื่อนตัวได้ดี อืม รถทั้งคู่เลยอ่ะ เอาอย่าละ โอเค ไปทางซ้าย กลางดีเลย อืม วงโคจรสมดุล วงโคจร สมดุลกัน สวย ห้าสิบห้าจุดสอง ห้าสิบห้าจุดเก้า ขอแคปไว้ก่อน โอเค จากนั้นเราก็ใช้เชื้อเพลิงให้เป็นประโยชน์ โอเค ปล่อย ชึบ สวย จากนั้นก็ ปล่อย อันนี้ไปเลย ปัง ชึบ โซลาร์เซลล์ อืม ตอนแรกมันมีเสา สัญญาณด้วยนี่ แต่ว่า มันหายไปแล้ว ค่อยมาเชื่อมทีหลังก็ได้ โอเค อันนี้เป็นของ มนุษย์ อยู่อาศัย นี่ วงโคจร ซ้อนกันไหมเนี่ย โอเค ยังไม่ได้ตั้งชื่อดาวเทียมของเราเลย ดาวเทียม เฮ้ย อันนี้มันแฟริ่งนี่ เฮ้ย เราอยู่ติด Earth Header พอดีเลย Astronaut Astronaut โอเค วัน ไหน ไหน นี่ไง นี่ไง ใช่ปะ ใช่ เฮ้ย เข้าอะไรอีกแล้ว ปุ่มมันช่าง ปุ่มช่าง <sighs> ล็อกเก็ต อันนี้ก็เป็นอะไรดีอ่ะ ตั้งชื่ออะไรดี อืม ตั้งชื่อ อืม มี เฮ้ย ไม่ใช่ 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 คีดีไหม เคดีไหม ชื่ออะไรดีอ่ะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ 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 เอาเป็นอะไรดีอ่ะ เอาว่า ที ไม่เอาเดี๋ยวอะไรดีวะ ไทย โชด ไม่ได้ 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 ซ้ำกับของจริง ไทย คม ไม่ได้ ไม่ได้ ซ้ำกับของจริง เอ รี อะไรดี อ๋อ อืม เอาเป็นอะไรดีอ่ะ เอาเป็น อ๋อ รู้ละ เดอ เดอะแคลร์ ไม่ดี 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 มันมั่วเกิน เอาเป็น ซา เซตใช่ไหม อ่านว่าเซตใช่ไหม ซาเทียหนึ่งแล้วกัน ผสมระหว่างคำว่า Satellite กับ Earth ซาเทียหนึ่ง โอเค อย่างนี้แหละ สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวค่อยเอาอันนี้มาต่อทีหลังนะ เสาสัญญาณดีนะที่ติด docking มาไม่งั้นแย่เลย Astronaut ของเรา เซฟ เอาไว้ว่า Astro วันละกันนะ คลิปนี้ก็จะดูไร้สาระไปหน่อย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ หมุนโคจรรอบโลก อืม เวียนหัวมือตึบ อือหือ เวียนหัวอย่างมาก อย่าอ้วกกันนะ เวียนหัวอย่างมาก เวียนหัวอย่างมาก เราโคจรรอบเขานะ เฮ้ย เห็นดวงจันทร์ไหม เห็นดวงจันทร์ไหม เห็นดวงจันทร์ไหมเนี่ย เนี่ย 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 หมุนใหญ่เลย แล้วก็จะเห็นดวงอาทิตย์ด้วย นั่นไง เห็นดวงอาทิตย์ไหม นี่ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ เห็นด้วย โลกเป็นสีเขียวเฉย เวียนหัวละ <laughs> โอเค มันคงถึงเวลาแล้วสินะที่เราจะกลับสู่โลกอ่ะ มันถึงเวลาที่เราจะกลับสู่โลกกันแล้ว กลับสู่โลกกัน เฮ้ย มันเกินไปเปล่า วงโคจรทำไมมันยิ่งเพิ่ม ลดวงโคจรกัน อืม ถ้าได้ยินเสียงเพลงก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังลดวงโคจรอยู่ ให้ได้อะ ลดวงโคจร ติดกับดึงดูด หุบโซลาร์เซลล์ก่อน ก่อนที่มันจะโดนเผา อืม เดี๋ยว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  โอ้โห ความเร็วต้องพันหก ความเร็วหลุดพ้นมันพันสามไม่ใช่ ทำไมเวลาวงโคจรรอบโลกแล้วมันได้พันหกตลอดเลย เวลา slingshot โอเค ใกล้เข้าสู่วงโคจร ไม่ใช่สิ ใกล้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกแล้ว อีกแค่นิดนึง เข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก โอเค เอาสักยี่สิบห้ากิโลเมตร น่าจะกำลังพอดีนะครับ โอเค ยี่สิบห้า โอเค กำลังพอดีเลย อีกข้างหนึ่งห้าสิบเก้า ไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเค จากนั้นเราก็ไปเลย เฮ้ย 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 เราต้องหันหน้าให้มันตรงด้วย หันหน้าให้ตรงข้ามกับทางที่เรากำลังไป เฮ้ย เฮ้ย ผิดด้าน ผิดด้าน เมื่อกี้ถูกแล้ว หันหน้าให้มันมาทางนี้ เพราะว่าเราติดฮีทชิลไว้ทางนี้ เฮ้ย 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 เพลียงพล้ำ อือหือ โอเค หันหน้ามาทางนี้ โอเค เข้าสู่วงโคจร เออ ไม่ใช่ดิ เข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกแล้ว ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ ต้องลองอีกรอบหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว ติดนี้ไว้ก่อน โอเค ไฟลุกเริ่มมา ไฟเริ่มมา เฮ้ย วงโคจรติดไฟ เฮ้ย โอเค มาทางนี้ โอเค ไปกันเลย ไปกันเลย เริ่มเผาไหม้แล้ว แคปไปสักหน่อย อุ้ย ความเร็วพันเจ็ดเลยเหรอ เกินไปเปล่า เหมือนวงโคจรจะไม่ค่อยลดด้วยนะเนี่ย เฮ้ย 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 อย่าละ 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 เกือบละ เกือบละ เกือบตายละ เดี๋ยววงโคจรมันก็ลดเองแหละ มั้ง ลงแล้ว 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 นี่ไง วงโคจรลดจริงด้วย ให้ลงจอดตรงนี้ ให้ได้อะ ลงจอดตรงนี้ให้ได้ แต่มันคงจะไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ย ยานมาวะ เฮ้ย ตึงว่ะ เฮ้ย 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 แย่ละ แย่ละ อ้าว แย่แล้ว จอดไม่สามสิบวิก่อน ขออนุญาตนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยานมันจะระเบิด วงโคจรยังอยู่เนาะ เฮ้ย อืม ทัน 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 เกือบ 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 เกือบแล้ว อืดมาก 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 อืม หนึ่งพันองศาแล้ว พันองศาแล้ว มันก็มีร่องอยู่นี่ ทำไมมันไอเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว เริ่มมาว่ะ เฮ้ย เป็นไรนักหนาเนี่ย ให้มันอยู่ในแนวนี้ไว้ เอาไปทำคลิปดีกว่า นี่ อัดไว้ แคปไว้ เฮ้ย ทำไมช่วงนี้รู้สึกพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> พยายามคุมยานตลอด เพราะว่าบางทีมันอาจจะแบบไม่สมดุลในบางจุดหรือเปล่า นี่ไง มันเริ่มหันซ้ายอีกแล้ว ไม่รู้ทำไม โอ้ย เรียบร้อย เรียบ อืม ปั๊บ ปล่อยให้มันโคจรไปอย่างนี้แหละ เรื่องของมัน สักวันหนึ่งค่อยเอามิสไซล์ไปสอย อืม ค่อยไปตัดเอา ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม โอเค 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 ปล่อยมันไว้อย่างนี้เลย โอเคก็ bye bye แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ปล่อยมันลอยไปอย่างนี้แหละ bye bye ครับสามสิบห้านาทีแล้ว